การมีสตินั้น จิตอยู่ที่ร่างกายมีสติ แต่นี้มีอีกบทหนึ่งมันเพิ่มขึ้นมามันต่อขึ้นมาคือ อยู่ที่จิตอยู่ที่กาย แล้ว ให้อยู่ต่อเนื่องไปยาวๆนานๆด้วยนี่สิโยมเป็นเรื่องที่เราต้องทำกันหนักเหมือนกัน อยู่นิดอยู่หน่อยแล้วมีสติแล้วใช้ได้เลยมันไม่ใช่อย่างนั้น มันให้อยู่ติดต่อต่อเนื่องกันยาวๆเลยนี่สิมันถึงมีเรื่องที่จะทำต่อไป ก็อย่างโยมเนี่ย ถ้าเรียกจิตให้มาอยู่ที่กายปุ๊บเดียวก็เป็นสติทันทีเลยแต่นี้จะให้มันยาวต่อไปเลยเนี่ยโยม มันจะเกิดปรากฏการณ์ต่างๆในการที่อยู่ต่อไปยาวๆได้เลยยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งติดต่อกันเท่าไหร่มันยิ่งได้สติเข้มข้นแล้วมากเท่านั้นสติ